อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ถ่ายอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับ วันนี้ไม่ได้ออกไปที่ทุ่งนานะครับ เพราะว่า ฝนจะตกอีกแล้วครับ ก็เลยถ่ายที่หน้าบ้านดีกว่านะครับ เพราะว่าวันนี้2คันด้วยนะครับ ก็เลย ไม่สามารถเอาไปพร้อมกันทีเดียวได้นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องถ่ายอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวลองไปชมกันครับ2คันที่ว่าจะเป็นอะไรนะครับ นี่นะครับ2คันที่ว่านะครับ มีโอตาโตนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ หันหน้าเข้าหากันนี่นะครับ วันนี้ ขอขายยกแพ็คนะครับ ยกคู่นะครับ หรือว่าใครจะแยกก็เดี๋ยวมีราคาให้นะครับ ตอนนี้ลองไปชมรอบคันดูก่อนนะครับ ว่าถูกใจไหมนะครับ มีโอตาโตนะครับ มีเล่มทั้งคู่นะครับ สีดำนี้ภาษี63นะครับ มีชุดโอนให้นะครับ สีน้ำเงินนี้นะครับล้อแม็กนี้ภาษี62นะครับ มีชุดโอนให้เช่นกันนะครับ ลองรับชมรอบคันดูนะครับ ป้ายพะเยานะครับ สีสันก็พอใช้ได้นะครับ สำหรับตัวสีดำนะครับ สีน้ำเงินก็ โอเคครับ ได้ล้อแม็ก แท้ติดรถนะครับ นี่นะครับ ลายมังกร คันนี้ทะเบียนเชียงรายนะครับ ให้ชม2คันนี้นะครับ คันอื่นไม่ต้องไปดูนะครับ <laughs> ก็ให้ดูนิดหน่อยนะครับ ภาษี62สำหรับคันน้ำเงินนะครับ ภาษี63สำหรับคันสีดำนะครับ เครื่องก็พอใช้ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวลองฟังทีละคันก็แล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไก่ก็กระตาก มีเสียงนิดหน่อยนะครับ ไฟเลี้ยวออกนะครับ ระบบไฟครบนะครับ แต่ดัง ครับผม เดินเบาได้นะครับ มีเสียงท่อดังนิดหน่อยครับ ลองฟังคันสีดำดูครับ นี่นะครับ คันสีดำนี้เครื่องใช้ได้เลยครับ ภาษี63นะครับ เรือนไม้แตกนิดนึง ระบบไฟออกนะครับ แต่ดัง เครื่องใช้ได้ครับ มีโอตาโตไฟล่างนะครับ รุ่นลายมังกรนะครับ มีให้เลือก2คันล้อแม็กและล้อซี่ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับเดี๋ยวรับชมราคากันเลยนะครับ ราคานะครับถ้ายกคู่นะครับส่งยกคู่นะครับ 15,000 บาทครับ 15,000 บาทนะครับแต่ถ้า ทีละคันนะครับ คันละ 7,800 บาทครับ 7,800 บาทครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับหรือว่ารับชมอยู่นะครับก็สามารถ จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ 7,800 บาทนะครับต่อคันแต่ถ้ายกคู่ 15,000 บาทครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปด้วยมีโอ 2 คัน 15,000 บาทครับย้ำ คันเดียว 7,800 บาทครับต่อคันส่งได้ทั่วไทยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ